อันนี้ต้มจับเลี้ยงนะคะ เพราะว่าหม้อแรกไม่พอค่ะ แต่การต้มใช้เวลาที่นานมากประมาณหนึ่งวันเต็มๆ อันนี้คือสมุนไพรนะคะ ของเราใช้สมุนไพรล้วนๆ ไม่ใส่สารกันบูดค่ะ เราจะเน้นสมุนไพรทุกอย่างนะคะ ทุกน้ำไม่ว่าจะเป็นเก๊กฮวยจับเลี้ยง หรือว่ากระเจี๊ยบนะคะ น้ำจับเลี้ยงเป็น signature ของคุณแม่ค่ะ ทำการต้มเอง
อันนี้เราต้มมันตั้งเมื่อวานแล้วไงเรากรองไว้แล้วเรายังไม่ใส่น้ำตาล
อุ้ยเดือดปุ๊บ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  นี่ดอกดอก อันนี้เขาเรียกว่าดอกเก๊กฮวยใช่ไหมคะ
ใช่ไอ้ควยนะ
ดอกเก๊กฮวย โอ้เห็นเป็นดอกชัดเจนเลยค่ะว่าเราใส่เยอะมาก นะคะ อันนี้เพิ่งเสร็จใหม่ๆเลย จับเลี้ยง อันนี้ อันนี้กระเจี๊ยบค่ะ ร้อนร้อน
เดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อน
ร้อนทุกอย่างจ้า เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆเนี่ยยังกรอกไม่ ถ่ายถ่ายถ่ายเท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  นะคะ กรอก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  ขยันจังเลย
นี่ไงขนาดเอสี่เนี่ยตรงถุงแดงๆนะตรงข้างโทรศัพท์โทรศัพท์น่ะ
เดี๋ยวชิมให้ดูนะคะ อันนี้เรากินแบบร้อน ถ้าจะกินแบบเย็นๆก็ใส่น้ำแข็งนะคะ
นี่ไงข้างๆโทรศัพท์เนี่ย ในถุงอ่ะ
ร้อนร้อนร้อน
กินร้อนก็ได้กินเย็นก็ได้
อร่อยมาก
ร้อนๆน่ะอร่อยนะ
อืม ร้อนมาอร่อยมากค่ะ เดี๋ยวขอจดออเดอร์แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวลืม
ไลฟ์สดสิ
จดออเดอร์ก่อนนะคะ